เขาข้ามมาส่งค่ะทุบยางเขาวทางในขั้นตอนเดม,มามีปีหรือน้องกันเนาะย้อนมาในอะติดจอ่อขาแบ๊คไขวัวไล่ปิกแบบไฟเขียวเขียนเมื่อเขาขึ้นเรื่องเนอะเฟซบุ๊กแล้วเนาะอย่าไปบนหัวเขาขึ้นเรนื่องเลยนะเนะาะเอาครับเดี๋ยวเขายาังไม่เสร็จมากเหตงนีงคะนะ้คันเนาะพี่ตู่ก,ก็แค,ค่รอเปนะิดของเขาเนาะอันที่หูก็ปุ้นกันเลยครับอันที่ใบหูก็ตุ้ยกับตึกันคะนะ่ะเนาะ เอาน่ทุนแ้านไอ้ม่สนใจเลยนะไม่สนงจกันเนี่มามเนี่ยตีข้านีมันไดตีสามแถวนะครับีสมแถวยัอนด้ดีโมาล่อเนี่ยนะ,ะนยดโโน้ดีโมาล่อได้ดีมาล่อย่อไหนมากน,านน่คะนี่เพราะ,ะว่ากำลังม,มันเดมีแถวในึ้นม,มานะครัเนาะเอาัห่างขความน,ะะนาี่ยนแถวที่สามนะคับมาเดมันเยมไผ่ไทะคะยครับไผไทยมาเปิดไวๆๆ้อย่ครันะ เทวขาคในอยเากมัตปีเปตัวนี้ของเล้ยครับเนาะเพราะว่าคนเลี้ยงในเปิ่เดีมขาวเนาะเปิ่นเดียมหูวะเขา้นเล้ยงคาันะไครเนเดียมก็เนีดีโอ้ยก้เอามันเขียวเนาะปีกเป็ดร้อยเยาวคับขึ้นครัสองชื่อว่าน่าพงพี่น้องก็ขามีในี้หนเขาค่ดีเนี่ยนะห่างเฮิร์นเลยนะในดีห่างเฮิร์นตีเขาม่ในเยาว่ใาาเลยมั้ะี่นครับ นับเดี๋ยวแถวน้างเลย่เป็นแถวที่เก่าครับนะนะับนะครับนกีครับนะครับมันก่อนมันเดียวเลยคะนั่งเมืองไทยครับวขับพิเศษในครับตัวคับพมนเด่นมากครัากนีเป้นตัวนี้ครับราคาปิดกันเอาครับสองสอนนี้ก็ฝากกดนกดไลค์กดแชร์กันนะติดามกันครับก็มีอนี้กันนะมาส่งค่ะ